สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับผมจะนำเสนอโปรไฟล์ของดิจิมอนตัวหนึ่งที่โอ้โห เห็นครั้งแรกคือแบบโคตรเตะตาเลยนะดิจิมอนตัวนี้นะครับที่ขึ้นภาพให้ดูเนี่ยมีชื่อว่า Magnetic Dramon ครับซึ่งในฐานะคนที่เป็น เอฟ ซี ของทั้งโปเกมอนแล้วก็ดิจิมอนอย่างผมนะครับเอ่อคือก็รู้เรื่องของโปเกมอนมาพอสมควรใช่ไหมและคราวนี้เนี่ยพอเห็นดิจิมอนตัวนี้ปุ๊บมันก็อดโยงถึงไม่ได้นะครับผมคืออันเนี้ยชื่อ Magnetic Dramon นะครับและภาพอีกภาพหนึ่งมาตัวนี้มีชื่อว่า Necrozma ร่างแผงคอแห่งสนธยาครับเป็นโปเกมอนที่อยู่ใน Gen เจ็ดคืออันนี้คิดว่ามาก่อนดิจิมอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอ้โห Gen เจ็ดก็หลายปีแล้วนะครับแล้วไอ้ Magnetic Dramon เนี่ยที่เพิ่งใส่มามันเป็นดิจิมอนที่มีบทบาทอยู่ใน Digimon Liberator ครับผมซึ่งก็จะมีเรื่องราวของการเล่นการ์ดอะไรพวกนี้ไปโดยองค์ประกอบที่พอผมเห็นปุ๊บแล้วมันเตะตาแล้วก็โยงไปยังถึงไอ้ Necrozma ร่างแผงคอแห่งสนธยานี้นะมันก็เกิดจากการที่ว่าร่างกายมีความเป็นแสงออร่าโฟตอนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนเกราะที่ใส่เสริมเข้ามาติดๆอยู่กับไอ้ส่วนที่เป็นเหลืองขาวตรงนี้นะครับเออมันก็เลยมีความคล้ายกันแต่ว่าองค์ประกอบถ้าเจาะดูดีๆแล้วเอออันนี้ค่อยสบายใจหน่อยว่าเขาก็ไปคนละทางนะครับดิจิมอนก็จะอธิบายโปรไฟล์ไปในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงโปรไฟล์ของเจ้า Magnetic Dramon ตัวนี้นะครับโดยที่สายวิวัฒนาการเนี่ยไม่ต้องแบบเอาไปไกลนะครับเพราะว่ามันก็วิวัฒนาการมาจากดิจิมอนตัวหนึ่งที่ผมเคยทำโปรไฟล์สายวิวัฒนาการของเขาไปแล้วดิจิมอนตัวนั้นมีชื่อว่าพีรามีดิมอนตัวนี้ครับผมพีรามีดิมอนนะครับมันเป็นดิจิมอนที่ว่าด้วยเรื่องของการเป็นร่างสุดยอดของดิจิมอนที่อยู่ในทะเลทรายนะครับโดยก็จะมีพวกสายวิวัฒนาการแต่ละตัวเนี่ยที่มันมีการเล่นกับเรื่องของพลังหินทรายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับตัวนี้แหละก็เลยเป็นประเด็นฉีกมานะครับที่ว่าพอพูดถึงโปเกมอนที่เป็นเนครอสมามันก็ดูมีร่างที่เป็นสิงโตไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว Magnetic ถ้าเป็นตัว Magnetic Dramon นะครับต้องใช้คำว่ามันเป็นดิจิมอนที่สื่อไปในความเป็นมังกรหินเออซึ่งความเป็นมังกรหินตัวนี้นะครับมันก็ต่อยอดมาจากพีรามิดีมอนซึ่งพีรามิดีมอนดั้งเดิมมันเป็นดิจิมอนพลังทรายอะไรพวกนี้แล้วจากที่ผมดูเว็บไซต์ของวิกิมอนนะครับมันก็จะบอกว่าพีรามิดีมอนเนี่ยมันเกิดการวิวัฒนาการแล้วก็กลายไปเป็น Magnetic Dramon ตัวนี้นะครับผมอ่าซึ่งก็ตามบทบาทในของ Digimon Liberator แล้วเนี่ยมันเป็นคู่หูของผู้สาวคนหนึ่งครับผมคนนี้ก็มีชื่อว่า Close นั่นเองซึ่งน้อง Close ในดั้งเดิมก็มีการใช้พีรามิดีมอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมีการมาใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับตัว Magnetic Dramon เนี่ยมันก็บ่งบอกได้อยู่แล้วนั่นแหละว่าเป็นการต่อยอดวิวัฒนาการกันมานะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วผมก็แนะนำนะไปหาดูคลิปกว่าจะเป็นพีรามีดีมอนได้นะครับเออเพราะว่าอันนั้นก็คือเป็นตั้งแต่ร่างเจริญวัยไปจนถึงร่างสุดยอดแล้วการที่ตัว Magnetic Dramon ตัวเนี้ยมันเป็นร่างที่ต่อยอดมาจากพีรามีดีมอนมันคือดิจิมอนร่างอัลตร้าก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งไอเนี่ยพอบอกว่าเป็นดิจิมอนร่าง Ultra ปุ๊บนะครับผมที่จริงดิจิมอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นร่างที่เหนือร่างสุดยอดไปนะครับผมมันสามารถใช้ได้สองคำคำแรกที่แปลจากบริบทของญี่ปุ่นเลยก็คือ super mega หรือก็คือโชคิวเคียวคุไตนะครับผมซึ่งถ้าเป็นร่างสุดยอดธรรมดาก็คิวเคียวคุไตใช่ไหมอ่าแต่ว่าถ้าเป็นร่างโคตรสุดยอดหรือ super mega อย่างเงี้ยก็จะเป็นร่างโชคิวเคียวคุไตนะแต่ทีนี้ในร่างของภาษาอังกฤษก็จะสามารถเรียกได้อีกแบบหนึ่งว่าร่าง Ultra ที่มันเหนือกว่า Mega ไปนะครับแล้วทีนี้จะอดโยงได้ยังไงล่ะในเมื่อไอเนครอสมาร่างแผงคอแห่งสนธยาตรงนั้นนะครับมันเป็นร่างที่เตรียมการสู่การเป็นเนครอสมาที่เป็นร่าง Ultra ครับผมเออซึ่งแม่งคำว่า Ultra ยังใช้เหมือนกันเลยในจุดนี้นะครับเอออันนี้ก็เป็นความน่ารักที่อย่างที่บอกนะคนที่เป็นแฟนดิจิมอนกับโปเกมอนเนี่ยน่าจะชื่นชอบในแง่ของการที่แบบมีตัวที่มันหน้าตาละม้ายคล้ายกันแบบนี้ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นอยู่กันเป็นระยะระยะนี่ก็จะเป็นแบบว่าที่มาที่ไปของเจ้า Magnetic Dramon นะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาพูดกันในเชิงของความเป็นดิจิมอนมันจะมีโปรไฟล์อะไรตาม lore story ให้เราได้เมาท์มอยกันบ้างก็ไปดูหัวข้อต่อมาเลยครับโดยการพูดถึงโปรไฟล์ของ Magnetic Dramon ตัวนี้นะครับผมชื่อของมันก็น่าจะพอบอกได้นะครับว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแน่นอนนะครับโดยเอาพื้นฐานโปรไฟล์ที่อยู่ใน Digimon ดอท เน็ต มันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่ผมก็เกริ่นไว้แล้วเมื่อกี้นะครับว่ามันต่อยอดมาจากพีรามิดีมอนที่เป็นร่างสุดยอดอยู่แล้วก็กล่าวได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมีความเป็นร่าง super mega กันเลยทีเดียวแล้วตัวของมันก็จะเป็นรูปแบบมังกรหินประเภทไวรัสครับโดยที่ว่าร่างกายของมันถ้าเราดูก่อนเนาะมันก็จะมีส่วนที่เป็นพลังงานไฟฟ้าที่มีความสีเหลืองทองนะครับแล้วก็จะมีแบบส่วนร่างกายที่เป็นสีดำซึ่งส่วนร่างกายที่เป็นสีดำอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นองค์ประกอบที่ถือกำเนิดต่อยอดมาอีกทีนึงจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของตัวมันนะครับโดยตรงนี้นะครับในฐานะนักวิจัยของโลกดิจิตอลเขาก็จะมีการบอกเลยว่าดั้งเดิมแก่นแท้ของตัว Magnetic Dramon มันเป็นดิจิมอนที่มีองค์ประกอบร่างกายเป็นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าหมายความว่าร่างกายของมันเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นพลังงานมากกว่าจะเป็นวัตถุที่จับต้องได้ขนาดนั้นนะครับซึ่งตัวนี้นับว่าเป็นดิจิมอนที่มีคุณสมบัติร่างกายที่พิเศษกว่าดิจิมอนทั่วไปก็ว่าได้ครับผมซึ่งด้วยการที่มันเป็นดิจิมอนที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักก็จริงเนาะแต่ว่ามันก็ปรารถนาที่จะมีร่างกายให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยมีการไปเอาพวกแบบหินผาศิลาต่างๆมาประกอบเป็นร่างกายของมันแบบนี้ครับซึ่งไอ้สีดำๆที่เราจะเห็นก็จะมีส่วนแขนส่วนหางแล้วก็จะมีส่วนหัวที่งอกออกมาอีกสองด้านเนาะมันก็จะแบบประกอบกับร่างกายตรงนู้นตรงนี้เพื่อให้มันแบบเป็นดิจิมอนที่สามารถจับต้องได้หน่อยนึงโดยย้ำนะว่ามันเป็นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าก็จริงแต่ใครเห็นแล้วก็อาจจะโยงว่าเอ๊ะมันเป็นโลหะเป็นเหล็กอะไรหรือเปล่านะครับแต่ตัวนี้ confirm ให้ว่าไอ้ที่เป็นส่วนดำๆของร่างกายเป็นพวกหินแร่ที่มีการโยงกับพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับไม่ใช่เหล็กนะและคราวนี้นะครับตัวของมันเองเวลาต่อสู้กับศัตรูเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการต่อสู้สองแบบหลักๆนะครับแบบแรกก็คือเนี่ยกายภาพโจมตีเนื่องจากว่ามันมีการใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วในการที่จะก่อร่างสร้างตัวของมันขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นของแข็งที่สามารถสัมผัสกับศัตรูได้ก็จะโจมตีตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วทีนี้ก็จะสร้างความเสียหายเชิงกายภาพให้กับศัตรูนอกจากนั้นแล้วพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของมันเนี่ยยังมีความสามารถในการที่จะดึงดูดศัตรูให้เข้ามาใกล้ผลักศัตรูออกไปในระยะห่างนะซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าการใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูมีปัญหา แล้วมันก็จะใช้โอกาสในช่วงที่ศัตรูเสียจังหวะเคลื่อนที่ไม่สะดวกจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของมันตรงนี้เนาะในการที่จะเล่นงานด้วยกายภาพของมันตรงนี้อีกทีหนึ่งได้โดยตรงนี้ก็มีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับร่างกายของมันนี่แหละว่ามันเป็นดิจิมอนที่การเคลื่อนที่ค่อนข้างจะช้านะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ส่วนหินที่เอามาประกอบเป็นร่างกายของมันนี่แหละครับมีความหนักอยู่พอสมควรเนาะการเคลื่อนที่ของมันก็จะช้าแต่ไอ้การใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไปทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูแบบช้าลงได้หรือดึงดูดศัตรูเข้ามาใกล้ๆอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ก็คือสามารถชดเชยการเคลื่อนไหวที่มีความช้าของมันได้ดีมากๆครับกล่าวได้ว่าการใช้ร่างกายที่หนักหน่วงนี้ประสานเข้ากับพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าตัวของมันก็จะได้รับการขนานนามว่าเป็น Technical Fighter ที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งอันนี้พูดในสเกลของการต่อสู้กับดิจิมอนทั่วไปเนาะเทคนิคการต่อสู้ของมันค่อนข้างดีแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดในสเกลที่กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยการที่ว่าตัวของมันเป็นดิจิมอนที่กล่าวได้ว่าเหมือนเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับการที่มันไปยังที่ต่างๆของ Digital World อันเนี้ยมันจะทำให้เกิดอิทธิพลในเชิงลบบางอย่างกับ Digital World ได้ในสถานที่ที่มันมีการเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับคือตรงเนี้ยเขาอธิบายว่าด้วยความเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วดิจิมอนก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากพวกข้อมูลต่างๆในโลกดิจิตอลใช่ไหมครับอิทธิพลทางลบที่ Magnetic Dramon จะไปส่งผลกับพวกดิจิมอนเหล่านั้นก็คือว่าจะทำให้พวกดิจิมอนเหล่านั้นมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายและบางครั้งอาจจะเกิดการวิวัฒนาการที่ผิดพลาดการวิวัฒนาการที่ไม่ถูกต้องกับดิจิมอนสายพันธุ์นั้นๆที่อยู่ในบริเวณที่ตัวของ Magnetic Dramon เนี่ยมีการผ่านไปผ่านมาทางที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ส่งผลเสียกับดิจิมอนอย่างชัดเจนนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังว่า Magnetic Dramon ส่งผลประมาณนี้ได้แล้วก็มีข้อมูลบอกด้วยนะครับว่า Magnetic Dramon เนี่ยถ้าเกิดว่าพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของมันมีความรุนแรงมากพอนะครับสถานที่บางสถานที่ที่แบบมีความ sensitive กับพวกพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งก็อาจจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรบางอย่างที่เลวร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูเขาไฟระเบิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินมีการเปลี่ยนแปลงผิวโลกไปอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์ระดับนั้นได้เหมือนกันในบริเวณที่ Magnetic Dramon มีการเคลื่อนที่ผ่านนะครับแล้วคราวนี้จะพูดถึงในท่าไม้ตายของ Magnetic Dramon นะท่าไม้ตายของ Magnetic Dramon มีอยู่สามท่านะครับท่าแรกคือ Stone Railgun ครับ Stone Railgun นะครับก็เป็นการยิงปืนกลที่มีลักษณะเป็นหินความเร็วสูงแล้วไอหินที่มีการยิงเป็นปืนกลใส่ศัตรูนี้นะครับก็จะมีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าติดไปด้วยและท่าไม้ตายที่สองท่าไม้ตายที่สร้างสนามพลังงานแม่เหล็กแล้วก็บีบอัดร่างกายของศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Electric Compression ครับและท่าไม้ตายสุดท้ายคือการใช้คลื่นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงโจมตีเป็นวงกว้างท่าไม้ตายนั้นจะมีชื่อว่า Magnetic Tempest ท่าไม้ตาย Magnetic Tempest นะครับผมการใช้คลื่นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้ที่มันโจมตีเป็นวงกว้างนะครับศัตรูที่โดนเข้าไปเนี่ยความเสียหายทางกายภาพอาจจะเกิดขึ้นเล็กน้อยแต่สิ่งที่น่ากลัวเลยก็คือว่ามันจะไปสร้างความเสียหายให้กับ Digicore ของศัตรูโดยตรงนะครับซึ่ง Digicore นั้นอาจเสียหายถึงขั้นที่ว่าดิจิมอนตัวนั้นจบชีวิตลงไปหรืออาจจะหรือถ้าเกิดว่าทนได้สักหน่อยนึงก็อาจจะจบแค่ว่า Digicore เสียหายและดิจิมอนตัวนั้นสลบไปยาวๆก็แค่นั้นครับผมหมดไปนะครับผมกับโปรไฟล์ของดิจิมอนตัวนี้นะครับผม Magnetic Dramon นะซึ่งผมชอบประเด็นท่าไม้ตายของมันดีครับดูแบบมีความทรงพลังเนาะพลังงานไฟฟ้าบีบอัดอย่างนี้นะครับหรือกระทั่งว่า ใช้คลื่นไฟฟ้าทำให้ดิจิคอร์ของศัตรูเกิดความเสียหายอย่างเงี้ยอ่ะก็ถือว่าเป็นดิจิมอนตัวใหม่ล่าสุดที่ใส่เข้ามาใน ดิจิมอน ดอท เน็ต โปรไฟล์ก็จะประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับดิจิมอนตัวนี้อยากคอมเมนต์อยากพูดคุยกันก็มาเมาท์มอยกันได้เต็มที่เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโปรไฟล์ของดิจิมอนคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ